แล้วอยู่ดีเซลก็บอกว่าเออฉันมีอะไรมาให้ดูอะไรเงี้ยบอกว่าเธอสนใจไหมแม่สามีก็คือแบบอะไรเหรอหูหูชีกระพึ่ง <laughs> เจิงอันนี้ก็เป็น story time คร่าวๆคือเอสเปิดมาแล้วเอสบอกว่า ขนลุกช่องอื่นนะคะที่เป็นแบบบล็อกเกอร์ช่องอื่นก็จะแบบว่านี่นะคะแก่งกล่อง Hermes นะคะจับตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงออกมาเบาๆนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ใช้เสียงช่องที่แปดนะคะช่องเอ็ดดี้เหรอคะไม่ค่ะ
กูไม่ไหวแล้ว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดในสามโลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนอะไรค่ะ เอฟ ซี ตามนั้นแหละค่ะ ก็ <laughs> ก็เนื่องด้วยนะคะแม่สามีนะคะก็จะย่างเข้าอายุเก้าสิบสองปีแล้วนะคะก็พอดีวันนั้นน่ะไม่ได้มีอะไรมากเลยคือวันนั้นน่ะเอ็ดไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคือวันนั้นน่ะสามีเขาจะเดินเข้าไปซื้อไปซื้อของเข้าบ้านอะไรเงี้ยอยู่แล้วก็ไปซื้อพวกแม่สามีอ่ะบอกก่อนว่าเป็นคนชอบสบู่มากเป็นคนชอบที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะสบู่ก้อนนะสบู่ก้อนๆอะไรเงี้ยแล้วประมาณว่าเออแฟนเขาก็ซื้อให้ตลอดอะไรเงี้ยก็เข้าไปในร้านอะไรเงี้ยก็เหมือนเหมือนเข้าไปในเมืองทำธุระกันปกติอะไรเงี้ยแล้วแม่เขาก็จะถือแบบกระเป๋าแบบของที่นางชอบนะก็คือใบวินเทจอย่างเงี้ยเข้าไปเออพอดีโชคดีก็คือไปเจอเซลล์ที่เคยให้กระเป๋าอะไรเงี้ยแล้วก็ทักกันสารทุกข์สุขดิบคุยกันไปคุยกันมานางก็ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อลิปสติกด้วยเพราะว่าปกตินางใช้ลิปสติกของ Chanel อะไรเงี้ยแล้วพอดี นางก็ไปลองลิปสติกใหม่แล้วนางก็ซื้อลิปสติกแล้วก็ซื้อพวกสบงสบู่อะไรของนางไปปกติอะไรเงี้ยถามกันว่าอายุเท่าไหร่แล้วเออสามีเอ็ดก็แจ้งไปแจ้งข่าวให้ทราบไปเลยว่าก็เนี่ยจะอายุเก้าสิบสองแล้วอะไรประมาณนี้อะไรเงี้ยครั้งที่แล้วตั้งแต่ได้ไปอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้แบบเหมือนมาลงชื่อเพิ่มไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้มี wish list อะพูดง่ายๆไม่แล้วอยู่ดีเซลก็บอกว่าเออฉันมีอะไรมาให้ดูอะไรเงี้ยบอกว่าเธอสนใจไหม
แม่สามีก็คือแบบอะไรเหรอหูหูชีกระพึ่ง
<laughs> หูชีก็ผึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็พาเขาไปที่แบบมุมลับอะไรเงี้ยแล้วนางก็เปิดกล่องอันนี้ออกมาให้ดูนะคะอันนี้เอ็ดแกะมา inspect เรียบร้อยแล้วนะบอกเลยว่าฉันเห็นของจริงแล้วฉันแบบขนลุกซูซ่าซูซ่าว่าเอออันเนี้ยคือนางเป็นคนแบบเหมือนแม่เขาเป็นคน positive ด้วยแล้วเป็นคนน่ารักเดินเข้าไปทีไรก็แบบเหมือนเป็นคนแบบเจื้อยแจ้วเจรจาเวลาแบบสมมุติเรากินน้ำอยู่เนี้ยน้ำเราเหลือครึ่งแก้วนางก็แบบ บอกสามีแล้วเติมน้ำแบบเหมือนเป็นคนแบบเป็นคน pay attention to small detail ไม่ว่าคือนางอายุ เก้าสิบ กว่าแล้วนะ แต่นางหูตาไวมากนางแบบ สมมุติว่า เอส เอ แบบเนี่ยวันนั้นเหมือนเหมือนเหมือน เอส เอ เขาไปโดนอะไรกัดก็ไม่รู้ที่แขนอะไรเงี้ย แล้วเหมือนแม่ถามว่าเธอโดนอะไรเป็นอะไรมากไหมหรือคือเป็นคนเป็นคนอย่างเงี้ยเป็นคนใส่ใจคนอะไรเงี้ย แล้วเหมือน เอส เอ เขาก็จำได้ก็ก็ต้องจำได้มันมีแบบคือคนที่สามารถแบบอายุเยอะได้เท่าเท่าเนี้ย แล้วยังดูแบบเดินกระปรี้กระเปร่าอยู่อะมันน้อยอะไรเงี้ยเขาก็จำได้เลยเนี่ยเขาก็เลยเลยพาเขาไปมุมลับแล้วเขาก็เปิดกระเป๋าให้ดู ฉันซื้อไปฉันก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก แต่ฉันก็ชอบถามว่าชอบไหมเปิดออกมานางก็ชอบ happy ดีใจแต่นางก็บอกว่าซื้อไปก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกอายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่แฟนแฟนสามีก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เดี๋ยวซื้อให้ของขวัญแม่เพราะปีที่แล้วก็ไม่ได้ซื้อของใหญ่ให้เพราะว่ารู้สึกว่าปีไอ้กระเป๋าใบนั้นที่ได้มา มันเป็นปีก่อนปีที่แล้วก็เลยแบบว่าจัดมาเลยค่ะใบนี้ เออ เจิงอันนี้ก็เป็น story time คร่าวๆคือเอสเปิดมาแล้วเอสบอกว่า ขนลุกอะฉันชอบ <laughs> ก็เลยบอกแฟนขอบคุณนะที่ซื้อมาให้ฉัน แฟนบอกว่าของมึงมีแล้ว ของมึงมีแล้วของมึงเพิ่งได้ไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ของเอสเพิ่งได้ cargo ไปนะคะบอกว่ามึงจะมาได้ติดต่อกันไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยโดนโดนผัวด่าแล้วหนึ่งก็
ช่องอื่นนะคะ ที่เป็นแบบบล็อกเกอร์ช่องอื่นก็จะแบบว่า นี่นะคะแก่งกล่อง Hermes นะคะ จับตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมาเบาๆนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ใช้เสียงช่องที่ แปด นะคะ ช่องเอ็ดดี้เหรอคะไม่ค่ะ แม้กระทั่งว่าจะเป็นกล่องของแม่สามีก็เหอะ เราก็ต้องกระชากนะคะ จับไปนะคะ เหมือนเราดึงขอบกางเกงในผู้ชายนะคะ จิกตาไป สี่สิบห้า องศานะคะ กัดปาก แล้วก็ทำหน้าหื่นกามนะคะ เหมือนกำลังจะดึงจะดึงปกคอเสื้อกระดุมเสื้อหน้าอกผู้ชายหลุดนะคะ ที่มีกล้ามเป็นมัดๆนะคะทำหน้าหื่นสุดฤทธิ์แล้วก็ดึง
กูไม่ไหวแล้ว แล้ว แล้ว แล้ว
เหนื่อยมาก <laughs> ตอนตอนนี้ผัวนั่งอยู่ตรงนี้ผัวนั่งแบบมึงเป็นอะไรของมึง ไม่สนใจค่ะ รีวิวเสียงกระดาษนะคะ อันนี้เป็น ไม่ได้เป็นกล่องกล่องน้ำเงินเหมือนครั้งที่แล้วนะคะ เป็นกล่องธรรมดา แต่ว่าเก๋เหมือนกันข้างในเดี๋ยวนี้ Kelly Birkin ไม่มี raincoat มาแล้วนะคะ เราหาว่าเอ็ดดี้ตอแหลนะ เนี่ยในกล่องไม่มีอะไรแล้ว มีแต่ คอเช็ตแล้วก็ ตัวอะไรวะ แล้วก็ตัว guidebook เนาะ leather care แค่นั้นเอง เดี๋ยวนี้ Hermes ไม่ให้ถุงกันฝนแล้วว่าทำไม เอฟ ซี ไม่เข้าใจหรอกต้องสามเซลละวันนั้นเอ็ดก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะ Lady and gentlemen, are you ready? เดาได้ไหมว่ามันคือรุ่นอะไรสีอะไร จะบอกว่ามันเป็นสีใหม่ของปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งฉันยังไม่เคยเห็นใครรีวิวเลย ตื่นเต้นอะ อยากได้อีกแล้ว one two three แทนแทนเทรน เอฟ ซี เธอเดาได้ไหมว่ามันคือสีอะไร เธอเดาไม่ถูกหรอก เธอจะคิดว่ามันเป็นสี E-Tube ใช่ไหม แต่มันไม่ใช่ มันคือ Hermes Birkin ยี่สิบห้า หนังโทโกนะครับ Palladium Hardware สีเบจ Malfa Stamp W นะครับ ของปี สองพันยี่สิบสี่ สี่ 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 จริงๆไม่อิงออน สวยมาก เอฟ ซี สวยไหมอ่ะเราโชว์จะโชว์กระเป๋าให้เห็นชัดๆก่อน ของพลาสติก สวยมากอ่ะมันจะมีความเป็นสีเบจชื่อมันก็บอกเราอยู่แล้วนะ คือถ้าเดินบนถนนเงี้ยสำหรับคนที่ไม่ได้เล่น Hermes จริงจังจะมองว่าเป็นสี E-Tube มันใกล้สี E-Tube มากนะสำหรับเรานะ แต่ว่ามันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่อนกว่า แล้วมันก็จะมีความเป็นเบจมากกว่า มันมี undertone สีเหลือง เออ มี undertone สีเหลืองมากกว่าอะไรเงี้ย แต่สวยเป็นสี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เป็น seasonal color อันเนี้ยอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมอ่าเซลล์วันนั้นที่เป็นเซลล์ของของของคุณแม่สามีถึงสามารถ offer กระเป๋าใบนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นสีที่ออกใหม่ ซึ่งถ้าเป็นสีที่ออกใหม่มาอย่างเงี้ยอ่าลูกค้าที่มี wish list อยู่แล้วอ่ะจะเขาจะไม่ได้เลือกสีเนี้ยเพราะเขาไม่รู้ว่ามันมีสีเนี้ยออกมาเข้าใจป่ะเพราะพอ wish list อ่ะมันจะมันจะทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แล้วก็จะ fulfill ในปีถัดไปเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นไอ้สีเนี้ยปีที่แล้วมันยังไม่ออกไงเพราะฉะนั้นมันออกมามันก็เลยเหมือน available ที่จะ offer ให้กับลูกค้าที่เป็นลูกค้าขาจร หรือลูกค้าที่แบบว่าทำยอดเยอะๆณ moment นั้น ในความคิดของเอ็ดนะเอ็ดก็เลยคิดว่านางก็เลย ให้ใบนี้ได้เพราะเหมือนเหมือนใบที่แล้วที่แม่ได้มาอย่างเงี้ยมันก็ปีกว่าจะสองปีแล้วอะเขาก็สามารถให้ใบใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบได้มาแบบงงๆมากคืออันนี้งงจริงคือแบบบุญกีบารมีแตกจริง ๆ ของแม่สามีจริงๆว่าแบบเฮ้ยแล้วแบบอย่างที่บอกไงนางเป็นคนแบบเจื้อแจ้วเจรจา คือเข้าไปก็คุยก็เมาส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบอันนี้คือแบบมาก I love มากคือโคตรสวยเลยอะคือแบบ ตอนนี้ราคา Birkin ยี่สิบห้า นะครับ ปีที่แล้วหนังโทโกอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ปีนี้ขึ้นมา แปดพันหกร้อย เบาๆ ขึ้นมา สี่หมื่น เบาๆ แต่ก็ โอเคอะถ้าได้จากขอบก็ เอาไปดูเราเปิดให้ดูข้างในดีกว่า ของแม่ก็เหมือนของฉันนะคะ จับได้อะไรได้ ก็เออน่ารักเนาะสวยเนาะถ้านางให้เอ็ดก็เอานะ แต่ส่วนส่วนตัวที่บ้านกูก็มีเยอะอยู่แล้ว <laughs> ใช้ไม่ทันแล้วที่บ้าน แต่ให้ฉันก็ไม่ปฏิเสธเด้อ นี่นะคะ Birkin ก็จะมีสองข้างในจะมีสองช่อง มีช่องหน้าแล้วก็ช่องสิบข้างหลัง นี่ นี่ เห็นปะ Oh God I love it คือสามีเราอ่ะก็เป็นคนที่มีความรู้ด้าน Hermes นิดนึงละ โดนเราสอนมาในระดับโดนเรา train มาในระดับหนึ่งนะเขาก็แบบว่าพอเห็นใบนี้แล้วเขาบอกว่า without doubt เลยคือเขาเห็นแบบเขาแค่เห็นเขาบอกว่าเอ้ยมันสวยคือจบแล้วคือแบบสีได้อะไรได้ไซส์ได้อะไรเงี้ยเขาเอาเลยเขาไม่ต้องปกตินายจะโทรถามก่อนว่าถาม opinion เราก่อนว่า เฮ้ย ใบนี้โอเคไหม เหมาะสำหรับการซื้อมาเพื่อเอามาลงทุนหรือเปล่า แต่จริงๆก็คือทุกอย่างมันเป๊ะหมดเลย เราเราชอบมากแล้วเรารู้สึกว่ามันคือตอนเนี้ยปีเนี้ยเอ็ดรู้สึกว่าอะไหล่เงินอะไหล่เพลเดียมอ่ะอินกว่าอะไหล่ทอง เพราะว่าอย่างสาวยุโรปอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้การใส่ทองการใส่ white gold การใส่เงินอ่ะมันมันมามากกว่าการใส่ทอง การใส่ทองมันเหมือนเป็นการแบบตะโกนปีล่าสุดเนี้ยมันมันค่อนข้างจะมินิมอลลงเพราะเพราะฉะนั้นเอ็ดว่าแบบอะไหล่เงินอะตอบโจทย์มากเอ็ดว่าอะไหล่เงินมาอะไรเงี้ยตอนเนี้ยก็แต่จริงๆเราไม่มีสิทธิ์เลือกด้วยแหละเราเรามีสิทธิ์เลือกแค่จะเอาหรือไม่เอาเข้าใจว่าแต่นางก็บอกว่านางนางนางไม่ได้ถามด้วยว่ามี option อื่นให้เลือกหรือเปล่านางเปิดมาปุ๊บนางเห็นปุ๊บนางบอกหุ้ยสีได้ใส่ได้หนังได้อะไรได้นางเอาเลยนางแต่เจเปิดมาปุ๊บนางบอกเฮ้ยสวยนางก็แบบจัดเลยอะไรเงี้ยซึ่งพอมาถึงเราเปิดมาเราเป็นคนเล่น Hermes เราติดตามข่าว Hermes อยู่แล้วเราเห็นสีนี้อยู่แล้วว่าออกมาน่าจะเป็นสีที่ฮิตสีต่อไป แต่เรายังไม่เคยเห็นของจริงไงเราดูในในชาร์ตสีเราก็ว่ามันมันไม่ได้สวยอะคิดว่าคิดว่ามันเหมือนกลัวกลัวเหมือนอารมณ์ที่แบบบิสกิตอะคือบิสกิตมันจะมีความเป็นเป็นคาราเมลออกจะเป็นสีขี้อะเราส่วนตัวเราไม่ชอบอะไรเงี้ย แต่พอเห็นสีเนี้ยตัวจริงแล้วเราแบบโอ้โหเราปลื้มมากเราชอบมาก ก็เป็นวิดีโอไม่สั้นนะคะ การ unboxing ของ Eddy Voyage สามหกห้า อีกแล้วค่ะใบที่ สอง ของปีก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วย ใครชอบเจ็บคอแล้วเนี่ย ขอ Super Thanks เป็นกำลังใจให้ Eddie ข้างล่างด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ Wish my mother-in-law a happy birthday ด้วยนะคะ บ๊ายบาย Ciao
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย